ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับผมจากทีมงานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผมหรือบริษัทค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกจำกัดมหาอย่าง มหามวล <laughs> ไม่ใช่มหาชนนะครับ มหามวลวันนี้เราพามาดูบรรยากาศนะครับพี่น้องบรรยากาศ มองบ้านหลังใหม่ของ บริษัทค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกสำนักงานวงดนตรีสำนักงานค่ายเพลงครับพี่น้องมือนี้พามาชมบรรยากาศเนี่ยผมหนาใส่งานแทนแทนโอ้โห บ้านหลังใหม่ของลูกๆค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับเป็นจุดศูนย์กลางออฟฟิศนะครับผมห้องซ้อมเต้นนะครับพี่น้องห้องซ้อมเต้นเป็นห้องซ้อมดนตรีนะครับห้องซ้อมดนตรีห้องซ้อมห้อง art ห้องถ่ายทำต่างๆก็จะอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับผมซึ่งกะรังสรรค์เร็วๆนี้คงจะได้เห็นภาพเห็นบรรยากาศการ เข้ามาอยู่อาศัยครับพี่น้องซึ่งตรงนี้บอกเลยว่าใส่เวลาอีกบ่โดนแล้วก็จะได้เป็นภาพเป็นมองเป็นบอนนะครับผมซึ่ง ผมก็ อย่างที่บอกว่าด้วยพลังแรงใจจากแฟนคลับแฟนเพลงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พลังแรงใจจาก FC นะครับผมที่กำลังรับชม ทางบ้านหรือกำลังติดตามความเคลื่อนไหวของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผมมาฮอดไปใส่แล้วเนาะฮอดใส่แล้วเฮ็ดฮอดใส่แล้วบักลาแม่ก็อยากให้หมดตัวมีหมองอยู่หมองเศร้าเพื่อกระทะเข้ามาเร็วๆนี้มีแน่นอนครับผมที่อยู่ที่พักอาศัยของเรานี่คือ บรรยากาศโดยรอบข้างอันนี้ก็เริ่มที่ ประมาณ 70% แล้วครับพี่น้องหลังข้างกันแล้วเหลือภายในเหลือการเขาอย่างปั้นปูนปั้นบัวครับพี่น้องปั้น ต่างๆห้องประชุมห้องสนทนาพาคุยอยู่หม่องนี้หมดครับพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นหม่องลานกว้างนี่ก็สิเป็นลานกิจกรรมหม่องห้องพักของอาศัยก็โดยแรงศรัทธาของพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงแรงใจแรงเชียร์นะครับผมซึ่งให้ลูกๆค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเฮาได้มีหม่องอยู่หม่องเซาหม่องทำมาหากินนะครับพี่น้องหม่องสร้างผลงานหม่องสร้างศิลปะวัฒนธรรมนะครับความเป็นอีสานความเป็นโตเกียวมิวสิกความเป็นภาคพื้นความสนุก จากพวกเราค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับพี่น้องนำเสนอ สู่พี่สู่น้องก็ขอบคุณแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องสุขุสุขคนหลายๆครับพี่น้องที่ซื้อบัตรจองตั๋วว่าจะเป็นเจ้าภาพทัท่าที่จ้างวงดนตรีคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกหรือวงใหญ่ที่กำลังสิเปิดวันที่8ตุลาคมนี้หรือแม้กระทั่งนะครับผมคอนเสิร์ต2ชั่วโมงหรืองานรีวิวต่างๆขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ เมตตาพวกเราค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับพี่น้องก็มีมือนี่ย้อนพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงมีหมองอยู่หมองเศร้าหมองลบหมองอยู่หมองกินหมอง เขาเลยเป็นบ้านชายคาที่เอาไว้ให้ลูกๆค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้อยู่กันทำมาหากินสร้างผลงานสร้างอาชีพต่อรุ่นรุ่นสู่รุ่นไปนะครับผมเดี๋ยวก็อัปเดตเรื่อยๆมือนี้พามาเบิ่งบรรยากาศซ้ำนี่ก่อนนะมานี่เด้อซื้อบัตรกลุ่มปิดมาแต่ละใบนี่บ่เสียแรงเด้อเดี๋ยวนะอย่างหน่อยเด็กๆโตเกียวมิวสิกกับพักกันได้อยู่ได้เศร้านะครับผมได้พักได้อาศัยกันพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรก็จองตั๋วกลุ่มปิดเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกๆในการสร้างงานนะครับพี่น้อง เป็นหมองต้อนรับแฟนคลับแฟนเพลงแฟนคลับแฟนเพลงผ่านไปผ่านมากับมาแวะกินกาแฟอยู่นี่เด้อนะครับผมมาหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาหาลูกๆค่ายเพลงศิลปินทีมงานโตเกียวมิวสิคครับพี่น้อง โอเคนะครับผมมาอัปเดตสำเนียงพี่น้องฮอนแดดเดี๋ยวพระเอกสีดำก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่จุ๊บจุ๊บ